สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ ก็ใกล้จะถึงฤดูกาลเก็บน้ำผึ้งแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการที่จะใช้เส้นด้ายนะครับ ที่จะเอามามัดหรือว่าเอามาประคองแผ่นรังผึ้งให้ติดกับคอน แล้ววิธีการแกะก็ง่ายกว่าหนังยางนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้หนังยางรัดใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราไปแกะนี้มันจะดีดนะครับ หนังยางนี้มันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับ เวลาเราไปแกะมันก็จะดีด จะอาจจะทำให้ผึ้งแตกตัวมาต่อยเราได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะประคองกับแผ่นรังกับคอนก็มันค่อนข้างยากนิดนึงครับ วันนี้ผมผมก็เลยเอาเส้นด้ายแบบนี้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เส้นด้ายนะครับ เส้นด้ายสีขาวนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แบบนี้ใช้งานง่ายกว่าหนังยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการแกะก็ง่ายง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องมัดจากปลายเส้นด้ายตัวนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มัดนะครับหลังจากนั้นเราก็สังเกตดูที่มือผมนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็จะทำให้ทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะดึงออกนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นที่แกะนะครับ สังเกตดูนะครับ เราก็จะทำเป็นช่องวงกลมแบบนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาขยับออกนะครับ ขยับออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาวัดกับคอนก่อนนะครับ หลังจากที่เราจะไปจับผึ้งเราก็ต้องทำองค์ประกอบให้ครบก่อนนะครับ ค่อยจับลงคอนนะครับ เราก็มาวัดแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค ระยะไล่แค่นี้เราก็ตัดออกนะครับ เห็นไหมครับระยะมันได้แค่นี้เราก็ตัดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขยับออกมาก่อนนะครับ เวลาเราจะจับลวงใส่นะครับ แล้วก็ดึงดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเราดึงตัวนี้มันก็จะรัดให้แน่นนะครับ เวลาเราจะจับผึ้งแผ่นแผ่นรังผึ้งแปะเข้าไปเราก็ต้องดึงตัวนี้ตัวตัวนี้นะครับ เส้นเส้นไหนเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราจะดึงขึ้นดึงลงตัวนี้นะครับ เราดึงมันก็จะเห็นไหมครับ มันก็จะหย่อนยานให้นะครับ เราจะขยับไปไหนก็ได้ แล้วก็ขยับมาไว้ด้านข้างก่อนนะครับ ขยับเอามาไว้ด้านข้างแบบนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตัดเอาแผ่นรังทีละรวงนะครับ มาประกอบ กับแผ่นคอนตัวนี้นะครับ เอามาปักเอามาแปะตรงที่เส้นลวดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับ กรีดตามแนวเส้นลวดตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็ ขยับตัวนี้เข้ามานะครับ เวลาเรา หงายแบบนี้ใช่ไหมครับ เราหงายแบบนี้ ถ้าหากว่าเรากรีดข้างนี้ แล้วก็พลิก ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยมือได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ค่อยๆขยับ หนังยางตัวนี้เข้ามานะครับ ไม่เอาไม่ไม่ใช่หนังยางครับ สายเอ็นนะครับ เส้นด้ายนะครับ ขยับตัวนี้เข้ามานะครับ ถ้าได้ ถ้าได้ทีที่เหมาะสม เราก็จะดึงตัวนี้นะครับ ดึงตัวนี้ลงมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะตึงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ขยับเข้ามานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ก็ขยับเข้ามานะครับ ขยับเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะตึงแล้วนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะประคองแผ่นรังเอาไว้แล้วนะครับ มันจะไม่ยืดหยุ่นนะครับ เวลาเราจะแกะมันก็ง่าย มันไม่ดีด ใส่ตัวผึ้งหรือว่าไม่ดีด ถูกตัวผึ้งงาน ตายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววิธีการแกะก็เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรา เอาไปใส่ในรังแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็รอประมาณสักห้า ถึงหกวัน ครับ ถ้าหากว่าเราพยายามให้แผ่นรัง ชิดกับหัวคอนแบบนี้ก็ประมาณสามวันมาแกะได้นะครับ วิธีการแกะก็ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะ ค่อยๆดึงขึ้นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราแกะแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆดึงแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้แผ่นดังติดกับหัวคอนแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องยกคอนออกมาแล้วแกะหนังยางออกนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้หนังยางรัด เราจำเป็นต้องยกคอนออกมาถึงจะแกะได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้แบบนั้น มันก็จะ ทำให้ผึ้งเสียเวลาในการออกไปทำมาหากิน หรือว่าไปหา อาหารมาใส่รังนั่นเองครับ เขาก็จะพยายามกัดหนังยางนั่นเองครับ ถ้าแบบนี้ใช่ไหมครับ มันง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเรา มันตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเราดึง มันก็หลุดแล้วนะครับ ที่เรามัดจากด้านบนคอนมันก็หลุด หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหลุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะครับ แบบนี้นะครับ ผึ้งเขาจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ว่าเราแกะ เส้นด้ายออกจากคอนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ แผ่นรังติดกับคอนแล้วก็จะได้รังคอนกลับมานั่นเองครับ มือใหม่นะครับ ทำแบบนี้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เส้นด้ายนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้เส้นด้ายนี้มาประกอบกับคอนไม้แบบนี้ มันจะไม่ดีดนะครับ เราเวลาเราแกะมันก็ง่ายนะครับ มันจะไม่ดีด มันไม่ทำให้ผึ้งแตกตัวมาต่อยเราเราได้ หรือว่าไม่ทำให้ผึ้งรู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ว่าเราแกะ ตัวนี้ออกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปล่อยเอาไว้แบบนี้นะครับ ง่ายนะครับ เพราะว่าเส้นด้ายตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างลื่นนะครับ เวลาผึ้งเขาเสื่อมติดก็แล้วนะครับ เราดึงเราสามารถขยับขยับดึงออกได้ง่ายง่ายนะครับ โดยที่ผึ้งไม่รู้ตัวนะครับ เส้นด้ายแบบนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ เดือนเมษายนนี้เริ่มกันได้นะครับ ใครที่อยากจะหัดเลี้ยงในระบบคอนก็ลองกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ มาบอกวิธีการประกอบ เส้นด้ายกับตัวคอนนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ